คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงราคากุ้งที่ตกต่ำอย่างต่อเนื่องตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณตอบรับแบบไหนจากรัฐบาลที่ชัดเจนนะคะว่าตกลงแล้วจะมีมาตรการระยะยาวไหนออกมาช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งค่ะในวันพฤหัสบดีที่ 20 มิถุนายนนี้เครือข่ายเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งขีดเส้นรอฟังคำตอบชัดๆนะคะพร้อมกับเรียกร้องให้รัฐนั้นตั้งคณะทำงานที่มีตัวแทนจากเกษตรกรมาร่วมกันตรวจสอบสต็อกกุ้งในห้องเย็นทั่วประเทศค่ะหลังจากมีคำชี้แจงว่าไม่มีการลักลอบนำเข้ากุ้งจากต่างประเทศจนส่งผลต่อราคากุ้ง นายเจริญหยงสตาที่ปรึกษากลุ่มสหกรณ์เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจังหวัดตรังร่วมหารือและติดตามการแก้ปัญหาราคากุ้งตกต่ำโดยระบุว่าทางเครือข่ายจะรอฟังคำตอบจากรัฐบาลที่รับปากว่าจะช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งหลังจากประสบปัญหาราคากุ้งต่ำกว่าทุนและยังพบปัญหาห้องเย็นไม่รับซื้อกุ้งจากเกษตรกร เบื้องต้นทางกรมการค้าภายในรับปากว่าจะดำเนินการตามข้อเสนอของคณะกรรมการบริหารจัดการห่วงโซ่การผลิตกุ้งทะเลและผลิตภัณฑ์หรือชิมบอร์ดว่าจะช่วยเหลือเกษตรกรโดยเป็นการกระจายสินค้าให้กับผู้บริโภคภายในประเทศจำนวน 7,000 ตันเป็นการชดเชยส่วนต่างกิโลกรัมละ 20 บาทและมีเกษตรกรเสนอรายชื่อไปแล้วรวมกว่า 2,000 คนแต่ยังไม่ได้อนุมัติงบประมาณว่าต้องใช้วงเงินเท่าไหร่โดยจะให้คำตอบในวันที่ 20 มิถุนายนนี้ค่ะและจะเริ่มโครงการตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมนี้ อย่างไรก็ตามเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งมองว่าการแก้ปัญหายังไม่ตรงจุดเป็นแค่การประคองสถานการณ์ให้เกษตรกรมีเงินทุนในการเลี้ยงต่อเท่านั้นส่วนการลดต้นทุนด้านอื่นๆยังไม่มีการตอบรับ นอกจากนี้เกษตรกรยังตั้งข้อสังเกตนะคะว่าห้องเย็นอาจจะลักลอบนำเข้ากุ้งจากต่างประเทศเนื่องจากห้องเย็นหลายแห่งปฏิเสธรับซื้อกุ้งจากเกษตรกรจากที่บางแห่งเคยรับซื้อวันละ100 ตันตอนนี้เหลือไม่ถึง10 ตัน และแม้จะมีประกาศว่าไม่มีการลักลอบนำเข้ากุ้งจากต่างประเทศจึงไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้ราคากุ้งตกต่ำกลุ่มเกษตรกรจึงเสนอให้รัฐตั้งคณะทำงานร่วมกันตรวจสอบสต็อกห้องเย็นทุกแห่งทั่วประเทศเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง
ไม่มีกุ้งเถื่อนไม่มีกุ้งลักลอบนำเข้าแต่ว่าเรามองจากสภาพนะครับว่าบางโรงงานคนงานเยอะแต่รับกุ้งน้อยมาติดต่อกันประมาณเป็นเดือนแล้วเป็นเดือนกว่าๆแล้วเขาก็ยังอยู่ได้โดยที่ไม่ได้เอาคนงานอะไรออกนะทีนี้คณะกรรมการในส่วนของเครือข่ายในส่วนของจังหวัดตรังในส่วนของหลายๆที่คุยกันว่าน่าจะตั้งเป็นกรรมการชุดหนึ่ง นะเข้าไปโดยการนำของหน่วยราชการในการตรวจสอบสินค้าในการตรวจสอบโรงงาน
สำรวจตลาดกุ้งตอนนี้กุ้งราคาลดลงอีกกิโลกรัมละ10 บาทนะคะส่งผลให้กุ้งทุกไซส์ทุกขนาดราคาต่ำกว่าทุนกิโลกรัมละ 30-50 บาทขึ้นอยู่กับขนาดค่ะอย่างเช่นกุ้งขนาด 26 ตัวต่อกิโลกรัมเหลือกิโลละ169 บาทขณะที่ต้นทุนอยู่ที่กิโลละ195 บาทถึง200 บาทไปแล้วส่วนกุ้งขนาด 40 ตัวต่อกิโลกรัมเหลือกิโลละ140 บาทต้นทุนอยู่ที่กิโลละ170 บาท